แต่ถ้าพี่พ่นสีน้ำมันเนี่ย พี่ต้องล้างนะครับ เพราะว่าทินเนอร์มันจะแช่ไว้ตลอดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพวก O-ring พวกนี้มันจะบวม ก็คือตอนเที่ยงเนี่ยถ้าเป็นสีน้ำเนี่ยพี่ก็เอาน้ำมาจุ่มลงไปเลยเอาอันนี้จุ่มไปในน้ำแล้วพอบ่ายมาปุ๊บพี่ก็มาเปิดก็คือหยิบปืนแล้วก็มาพ่นต่อได้เลย นะครับคือสามารถหยุดได้นะครับ ที่เอาให้จุ่มน้ำเพราะว่าเนี่ยสีที่มันออกรูเนี่ยมันจะไม่แห้ง ถ้าพี่ไม่จุ่มนะมันจะแห้ง อย่างนี้ครับ ไอรูเนี่ย รูเนี้ยถ้าพี่ปล่อยไว้อะอากาศมันโดนอากาศใช่ป่ะ
มันจะแห้ง
มันโดนอากาศมันจะแห้งพอแห้งปุ๊บเลยรูมันจะตัน ตัวนี้ที่พี่สังเกตดูได้ก็คือว่ามันจะเป็น แถบใหญ่ เราลดลงมาเหลือให้เป็น เส้นมันจะเล็กลง
อันนี้คือตอนล้าง
จนสุด นะครับพอสุดปุ๊บเนี่ยนะครับพี่งัดแรงดันตัวนี้ คลายแรงดันในสายยกตัวนี้ออกนะครับ พอยกตัวนี้ออกเนี่ยพี่ยกสายตัวนี้ ขึ้น นะครับ แล้วก็บิดนิดนึง เพื่อให้สีที่มันค้างอยู่ในสายหลุดออกมาให้หมด พอออกนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราลดตัวนี้ลง ผมวานเดี๋ยวพี่เปลี่ยนกระป๋องน้ำมาให้ผมหน่อย ปืนขึ้นเลยพี่เอาปืนออกไปนะครับ
เนี่ยถ้าน้ำไม่สะอาดมันก็จะเครื่องมัน
ไม่อย่างเงี้ยพี่มือจุ่มลงไปเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปื้อนนะครับ สีน้ำล้างออกได้นะพี่ล้างภายนอกให้มัน ให้เรียบร้อยก่อน นะครับ สียังอย่าเพิ่งปิดพี่เดี๋ยวจะเอาสีที่อยู่ในสายเนี่ยคืนกระป๋องมัน นะครับ เนาะ
สีที่เหลือในสายไม่ทิ้งนะพี่ยังใช้ได้อยู่นะ
นะครับ พออย่างเงี้ยนะครับ หลักการเดิมเลยนะครับ เราบิดตัวเนี้ยงัดตัวนี้ขึ้นบิดก่อน ดูดน้ำอีกรอบนึง พี่เห็นว่าน้ำมันดูดออกมาฝั่งโน้นนะครับ เป็นน้ำออกมาแล้ว
อันนี้คือเราก็ล้างสายเอง
เนี่ยน้ำออกมาอย่างนี้นะเราลดตัวนี้ลงกด ตัวนี้นะครับ ถอดหัวออก นะครับ หัวตัวนี้ไว้ข้างนอกอย่างนี้ก่อนกำปืนนะครับ กำปืนแล้วก็บิด นะครับเนี่ยมันจะดูดน้ำเนี่ยเข้าไปไล่สีที่อยู่ในสายนะขึ้นกระป๋อง นะครับ บางคนบอกเฮ้ยต่อสายยาว 15 เมตร 30 เมตร สีที่อยู่ในสายเราทิ้ง บอกเลยครับว่าเราไม่ได้ทิ้งนะครับ เราคืนกระป๋อง สังเกตดูนะครับ เสียงเครื่องมันทำงานถี่ขึ้น ถ้าถี่ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าจะเริ่มเป็นน้ำออกแล้ว นะครับ มือหนึ่งเราคอยบิด นะครับ ไม่กระเด็น เสียงเครื่องมันจะแบบไอ้นี่ขึ้นอ่ะรัวขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าน้ำออกมาแล้ว น้ำออกมาแล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยไปได้เลยอันนี้กระป๋องสีพี่ไปเลย พี่เอาไปปิดได้เลย เดี๋ยวหก บิดไปแล้วสักพักนึงอ่ะพี่ สังเกตดูว่ามันเนี่ยจริงๆมันก็ถามว่าหมดไหมมันก็เป็นแค่สีน้ำนม แต่ถ้าเราวนนะแล้ว 2-3 รอบเนี่ยคือมันก็จะหมดไปเลย สังเกตนะครับสมมุติว่าผมบิดแรงดันเนี่ยแล้วผมลืมกำปืนสมมุตินะ ผมลืมกำปืนแล้วพี่มากำเนี่ยพี่ดูนะครับมันจะปุ้งสมมติถ้าเป็นสีเนี่ยพี่แล้วพี่บีบเนี่ยวงแตกนะครับถ้าเราลืมกำปืนวิธีง่ายๆครับลดตัวนี้ลง นะครับแล้วค่อยๆกำปืน เนี่ยมันก็แรงอยู่นะครับแต่ค่อยๆกำนะครับแล้วเราก็บิด มาต่อ เดี๋ยวผมขอน้ำหน่อยนะพี่เอาน้ำให้ผมหน่อยมันก็จะดูดเหมือนเราวนน้ำใหม่อีกรอบหนึ่งกระป๋องเนี้ยมาใส่เราก็บิดนี่เลย นะครับดูดเข้ามา เดี๋ยวว่าสายมันจะเริ่มใสนะครับ เนี่ยใสแล้วพอสายใสอย่างนี้นะครับเราบิดตัวนี้ลง นะครับปืนเนี่ย เรามาใส่กระป๋องนี้นะครับแล้วก็เริ่มบิด เราจนสังเกตว่ามันไม่มีน้ำเป็นสีน้ำนมหรือเป็นสีเป็นคราบสีออกมาก็คือจบนะครับ เนี่ยนะสีเริ่มใสแล้วนะครับพอสีเริ่มใสปุ๊บเนี่ยเราปล่อย นะครับเราบิดตัวนี้ลงนะครับ บิดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเรามาเริ่มถอดกรองถอดอะไรกันนะครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ